เอาแล้วครับก็อยู่กับ JUNIOR X นะครับวันนี้ก็จะมาหาคนเข้าแคนนะครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดแคน นี่ครับกำลังจะกดเข้าไปนี่โอโตนะครับมีคนในแคนคนเดียวเองก็คือผม หาคนเข้าแคนจำนวนมากครับ เดี๋ยว ถ้าอยาก test ยังไงก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คลิปนะครับ เพิ่งแคนเพิ่งสร้างเมื่อวานเลยนะโอ้ยกดรับกิจกรรมนี้ก่อน นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับโปรไฟล์ผมเดี๋ยวทิ้ง UID นะครับ แล้วก็ทิ้ง Discord ไว้ description นะครับ อย่าลืม มาเข้ากันเยอะๆล่ะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแม็กลาเรนอันนี้ก็ สี่อะไรบาบาบาเดี๋ยวผมจะพาไปดูไฮไลท์ มา ไปดูกันเลย ไป
Nope. Nope. Nope.